สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผม ปัน Pannavit และนี่คือ Pannavit podcast สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เอ่อห่างหายไปนานมากเลยนะฮะกับการลงพอดแคสต์ก็ถ้าใครติดตามผมผ่านช่อง YouTube นะฮะก็จะรู้ว่าเอ่อผมงานยุ่งยุ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับการลงนู่นลงนี่ลงนั่นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตจริงๆนะฮะว่าพอดแคสต์อาจจะไม่ได้ลงต่อเนื่องแต่ก็จะพยายามลงเรื่อยๆเอาเป็นว่าแล้วแต่โอกาสและอารมณ์แล้วกันนะฮะสำหรับพอดแคสต์ตอนนี้นะครับเราเกิดเหตุการณ์สถานการณ์แบบสุดๆร้อนๆเลยฮะความจริงแล้วอยากจะลงเรื่องอื่นแต่ตอนนี้ขออนุญาตเอาเรื่องนี้แทรกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับนั่นก็คือประเด็นที่เพิ่งเกิดในวันนี้วันที่สามสิงหาคม ปีหกห้านั่นก็คือการเดินทางเยือน เกาะไต้หวันของแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาซึ่งจะจุดชนวนความขัดแย้งและตึงเครียดรุนแรงระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาภายใต้จีนที่กล่าวอ้างยึดแนวทางนโยบายจีนเดียวหรือ Only China และต้องการควบรวมไต้หวัน เข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาอย่างยาวนานในขณะที่สหรัฐครับก็ยังคงเป็นพันธมิตรใหญ่ของไต้หวันและยอมรับว่า ไต้หวันคือประเทศที่สมควรได้รับเอกราชของตัวเองเช่นเดียวกัน ซึ่งความจริงแล้วนะฮะสถานการณ์นี้ไม่ได้ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่ไต้หวันกับจีนนะฮะแต่ยังมีอีกหนึ่งที่นั่นก็คือฮ่องกงครับ คนฮ่องกงเองก็ยังบอกอยู่เสมอครับเขาไม่ใช่คนจีนแต่เขาเป็นคนฮ่องกงและเขาต้องการที่จะแยกตัวออกจากจีนจนล่าสุดที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะฮะก่อนที่สถานการณ์โควิดมาก่อนที่สถานการณ์โควิดมันจะอลังการงานสร้าง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนฮ่องกงจำนวนมากออกมาประท้วงแล้วจีนตัดสินใจใช้กองทหารเข้าปราบปรามการชุมนุม เพื่อควบพยายามที่จะให้ฮ่องกงอยู่ยอมรับอำนาจของจีนต่อไป นั่นแหละฮะมันทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบสามเส้าภายใต้นโยบายจีนเดียว เพราะฉะนั้นครับในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะย้อนผมจะขออนุญาตพาทุกคนย้อนดูประวัติศาสตร์กับความสัมพันธ์สามเส้าระหว่างไต้หวันฮ่องกงแล้วก็จีนภายใต้นโยบายว่าจีนเดียว มันมีอยู่จริง หรือไม่ครับ ไต้หวันเป็นของจีนครับฮ่องกงก็เป็นของจีน นี่คือคำกล่าวอ้างของสาธารณรัฐประชาชนจีนครับแต่ฮ่องกงกลับบอกว่าตัวเองเป็นคนฮ่องกงไม่ใช่จีน และขณะที่ไต้หวันก็บอกว่าเขาคือประเทศไต้หวันเป็นสาธารณรัฐจีนเป็นชาวไต้หวันมีรัฐบาลของตัวเองและเป็นประชาธิปไตยเขาไม่ใช่ประเทศจีน ในขณะที่จีนยืนยันว่าทั้งหมดคือจีนเดียวกันครับ นโยบายจีนเดียวนั้นนะครับยังคงประเด็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เสมอแล้วก็ได้ถกเถียงกันถึงเรื่องเช่นกันว่าฮ่องกงและไต้หวันเกาะไหนเป็นของใครมีอำนาจปกครองตัวเองไหมหรือเป็นส่วนหนึ่งของจีนภายใต้รัฐบาลจีนเดียวที่ปักกิ่งจนกลายเป็นวิวาทะที่ถกเถียงกันอย่างไม่จบไม่สิ้นครับและล่าสุดกับสถานการณ์การเยือนเกาะไต้หวันของประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐยิ่งทำให้ประเด็นนี้ร้อนฉ่าขึ้นมาครับ ดังนั้นครับเราจะย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของทั้งฮ่องกงและไต้หวันในความสัมพันธ์สามเส้านี้ว่าสามดินแดนนี้เคยถูกปกครองและเป็นของใครและในตอนนี้เป็นจีนเดียวกันจริงหรือไม่ เราจะเริ่มที่เกาะฮ่องกงกันก่อนเลยครับ ประเทศจีนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ครับและมีประวัติศาสตร์มายาวนานโดยถูกสืบทอดและปกครองมาหลายราชวงศ์กับระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และจักรพรรดิหรือฮ่องเต้ แต่ถ้าจะเล่าประวัติศาสตร์จีนฮ่องกงและไต้หวันอันเป็นประวัติศาสตร์สามเส้าที่เราจะพูดถึงอยู่ตอนนี้นะฮะเราพูดได้เลยว่าจุดเริ่มต้นของทั้งหมดอยู่ในสมัยราชวงศ์ชิงครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองประเทศจีน ในช่วงราชวงศ์ชิงครับประเทศจีนพบกับปัญหาภายในต่างๆประชากรอดอยากยากจนมีวิกฤตจากการต่อสู้กับการยึดครองของอาณานิคมต่างๆสงครามโลกการเข้ามาของระบอบคอมมิวนิสต์และความอ่อนแอของราชวงศ์เอง ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถูกเรียกว่าเป็นร้อยปีที่ประเทศอ่อนแอถูกยึดครองและถูกมหาอำนาจตะวันตกบีบด้วยผลประโยชน์ต่างๆนานาในช่วงนี้เองครับไต้หวันและฮ่องกงเองก็ถูกใช้เป็นดินแดนที่ประเทศอาณานิคมเข้ายึดครอง ในประวัติศาสตร์ครับฮ่องกงเป็นเพียงเกาะเล็กๆครับและเป็นชุมชนชาวประมงเป็นส่วนหนึ่งของเซินเจิ้น และช่วงของความขัดแย้งของสงครามฝิ่นระหว่างจีนกับอังกฤษในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด อังกฤษได้เข้ามายึดฮ่องกงครับจากความต้องการเมืองท่าส่งสินค้าและการค้าขายฝิ่น ซึ่งหลังจากการที่จีนแพ้สงครามนะครับทำให้ต้องยกฮ่องกงให้กับอังกฤษตามสนธิสัญญานานกิง หลังจากนั้นในช่วงสงครามฝิ่นครั้งที่สองครับจีนยังสูญเสียบริเวณเกาลูนและต่อมาอังกฤษยังได้บีบบังคับจีนให้ทำข้อตกลงปักกิ่งที่สองให้อังกฤษเช่าเขตแดนทั้งหมดในระยะเวลา เก้าสิบเก้า ปีครับซึ่งขยายอาณานิคมไปถึงแดน New Territory ทำให้ฮ่องกงถูกปกครองในฐานะอาณานิคมหนึ่งของอังกฤษนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงปีซึ่งอยู่ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จากการถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นปกครองแต่แล้วฮ่องกงก็กลับมาสู่อังกฤษหลังญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามครับ ฮ่องกงถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับโดยส่งข้าราชการจากส่วนกลางที่ลอนดอนอังกฤษเองมีการวางรากฐานการศึกษาผังเมืองและพัฒนาฮ่องกงในด้านต่างๆครับซึ่งในช่วงหลังที่พรรคคอมมิวนิสต์นำโดยเหมาเจ๋อตุงสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้น ได้มีชาวจีนอพยพจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาตั้งรกรากในฮ่องกงจำนวนมากเลยครับจนประชากรเพิ่มขึ้นจาก หกแสน เป็น สองจุดห้า ล้านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และหลังจากนั้นครับฮ่องกงได้กลายเป็นเมืองท่าและศูนย์กลางเศรษฐกิจและการเงินที่สำคัญแห่งหนึ่งในเอเชีย อังกฤษปกครองฮ่องกงด้วยการรวมศูนย์อำนาจครับแต่เมื่อมีความพยายามกระจายอำนาจและให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นเล็กๆมักสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอยู่เสมอที่มองว่าอังกฤษชอบสอนให้ฮ่องกงเป็นประชาธิปไตยและให้ฮ่องกงได้ปกครองตัวเอง จนกระทั่งยุคของผู้นำรุ่นที่สองของจีนอย่างเติ้งเสี่ยวผิงครับขึ้นมานำจีนแล้วก็มีนโยบายเปิดประเทศเติ้งได้เสนอจุดยืนอย่างชัดเจนครับที่ต้องการทวงคืนฮ่องกงออกจากอังกฤษหลังครบสัญญาเช่า เก้าสิบเก้า ปี ด้านอังกฤษครับในขณะที่ครบสัญญาเช่าเป็นยุคของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์ ซึ่งก็เคยเดินทางมาขอเจรจาเช่าฮ่องกงต่อกับเติ้งเสี่ยวผิงครับแต่ว่าถูกเติ้งปฏิเสธ ทั้งคู่เลยมีการลงนามครับและเซ็นสัญญาในการยอมคืนเกาะฮ่องกงตามสัญญาเช่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แต่จีนเองครับจะยอมให้ฮ่องกงมีสถานะพิเศษครับและสามารถปกครองตนเองต่อไปได้ในชื่อเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเสรีต่อไปอีกเป็นเวลา ห้าสิบ ปีตามนโยบาย หนึ่ง ประเทศ สอง ระบบของรัฐบาลปักกิ่ง ก่อนจะมีพิธีคืนเกาะฮ่องกงในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการกลับสู่การปกครองของจีนอย่างเป็นทางการหลังจากถูกอังกฤษปกครองมาร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หลังอังกฤษยึดครองเกาะฮ่องกงแล้วนะครับชาวฮ่องกงเองก็ต่างแสดงให้ แสดงให้เห็นถึงความต้องการประชาธิปไตยครับ ทั้งการเลือกตั้งครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ผู้สมัครฝั่งประชาธิปไตยได้รับคะแนนเสียงเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงอย่างนั้นครับกฎหมายของจีนเองก็กำหนดว่าไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยสามารถครองเสียงมากๆในสภาได้ครับและในวันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันครบรอบการคืนห้องเกาะฮ่องกงสู่อ้อมอกของจีนชาวฮ่องกงจำนวนหนึ่งครับจะออกมาเดินขบวนประท้วงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง จนกระทั่งปี สองพันสาม ครับเกิดการชุมนุมใหญ่ขึ้นที่มีชาวฮ่องกงรวมตัวมากกว่า ห้าแสน คนเพื่อทำการต่อต้านการออกกฎหมายด้านความมั่นคงที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ที่ออกมาเพื่อทำการบ่อนต่อต้านการทำลายรัฐบาลและอำนาจของรัฐบาลปักกิ่งซึ่งทำให้ชาวฮ่องกงกลัวว่าร่างกฎหมายนี้จะทำให้พวกเขาสูญเสียเสรีภาพทางการเมืองและการแสดงออกของเขาไปจนสุดท้ายร่างกฎหมายฉบับนี้ต้องถูกถอนออกไปครับและหลังจากเหตุการณ์นี้เองทุกๆปีก็มีประชาชนออกมาชุมนุมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งการชุมนุมในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นรู้จักในการปฏิวัติร่มครับซึ่งประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิในการเลือกผู้นำของตัวเองและปักหลักอยู่กลางถนนร่วมหลายสัปดาห์ก่อนจะต้องจบการชุมนุมโดยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายครับแต่ถึงอย่างนั้นความพยายามและการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยยังคงเห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็มักจะมีการแทรกแซงจากปักกิ่งอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นกรณีการอุ้มหายเจ้าของร้านหนังสือที่คาดว่าขายหนังสือที่โจมตีจีนแผ่นดินใหญ่และสนับสนุนประชาธิปไตยไปถึงพรรคการเมืองและนักการเมืองที่โดนตัดสิทธิสมาชิกสภานิติบัญญัติในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังจากปฏิเสธที่จะปฏิญาณตนว่าจะจงรักภักดีต่อสาธารณรัฐประชาชนจีน มาถึงการชุมนุมใหญ่ในช่วงเร็วๆนี้ครับตั้งแต่ซึ่งเริ่มในปี สองพันสิบเก้า เพื่อต่อต้านกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่มีประชาชนออกมาร่วมกว่าล้านและยกระดับกลายเป็นความรุนแรงระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนและยังคงลากยาวต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังแสดงให้ถึงถึงการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยครับไปจนถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่บางส่วนที่เรียกร้องไปจนถึงขั้นเรียกร้องเอกราชและแยกตัวมาเป็นสาธารณรัฐฮ่องกง แม้ว่าจีนจะพยายามยืนหยัดในหลักการหนึ่งประเทศสองระบบแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนว่าการควบรวมฮ่องกงสู่ภายใต้อำนาจร่มเงาของจีนแผ่นดินใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียทีเดียวครับ ถัดจากฮ่องกงครับเราจะมาดูเรื่องราวของไต้หวันซะหน่อย ในขณะที่ไต้หวันเองครับเดิมเป็นเกาะที่มีชนพื้นเมืองอยู่อาศัยอยู่ครับแต่ก็มีการติดต่อไปมาหาสู่ระหว่างแผ่นดินใหญ่ โดยในช่วงเปลี่ยนผ่านจากราชวงศ์หมิงมาเป็นราชวงศ์ชิงครับขุนศึกของราชวงศ์หมิงหลายต่อหลายคน เดินทางหนีมายังไต้หวันแล้วก็ก่อตั้งราชอาณาจักรตงหนิงขึ้นเพื่อหวังที่จะโค่นล้มราชวงศ์ชิงซึ่งเป็นพวกแมนจูและฟื้นฟูราชวงศ์หมิงซึ่งปกครองโดยชาวจีนฮั่นแต่สุดท้ายครับก็ถูกราชวงศ์ชิงปราบปรามจนไต้หวันกลายเป็นหนึ่งในมณฑลหนึ่งของจีนไป แต่แล้วครับไต้หวันก็ถูกยกให้เป็นอาณานิคมของประเทศอื่นเช่นเดียวกันครับภายใต้สนธิสัญญาชิโมโนเซกิหรือสนธิสัญญาหมากวนหลังที่จีนพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่ง ที่ซึ่งนอกจากให้ไต้หวันแล้วนะครับจีนยังต้องยกคาบสมุทรเหลียวตงและหมู่เกาะเพิงหูรวมถึงการยอมรับอำนาจของญี่ปุ่นที่มีเหนือเกาหลีด้วย หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองครับไต้หวันก็ถูกปลดแอกจากการเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นยาวนานซึ่งเป็นมายาวนานกว่าห้าสิบปี ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ครับพรรคก๊กมินตั๋งนำโดยจอมพลเจียงไคเชกได้พ่ายแพ้สงครามกลางเมืองให้กับพรรคคอมมิวนิสต์เขาตัดสินใจอพยพจากแผ่นดินใหญ่มายังไต้หวันครับโดยยังมีประชากรกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านอพยพตามมาด้วย ระหว่างนั้นเองครับก๊กมินตั๋งก็หวังจะย้ายมาที่ไต้หวันเพื่อตั้งตนและวางแผนเพื่อจะกลับไปเอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์อีกครั้งภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาขณะที่พรรคคอมมิวนิสต์เองก็หวังจะบุกไต้หวันต่อไปครับซึ่งสุดท้ายก็ไม่เกิดการปะทะระหว่างสองฝ่าย แต่กลายเป็นการแย่งชิงการได้รับความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศอื่นๆแทน โดยในช่วงแรกนั้นนะครับที่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ไม่ได้รับการยอมรับขณะที่ไต้หวันนำโดยก๊กมินตั๋งได้รับการยอมรับว่านี่คือประเทศจีน ด้วยการสนับสนุนจากชาติตะวันตกครับและมีการสถาปนาความสัมพันธ์การทูตรับนานาชาติรวมถึงยังมีที่นั่งในองค์กรสหประชาชาติในฐานะรัฐบาลตัวแทนของประเทศจีนที่ถูกต้องจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศต่างๆนำโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันครับยอมรับหลักการจีนเดียวว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนจากความขัดแย้งในช่วงสงครามเย็นครับสหรัฐต้องจึงต้องการดึงจีนเข้ามาคานอำนาจกับสหภาพโซเวียตทำให้นอกจากสหรัฐแล้วประเทศสัมพันธมิตรอื่นๆก็เช่นญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยเองก็ทยอยตัดสัมพันธ์กับไต้หวันตามมาด้วยครับ ในด้านการเมืองภายในครับไต้หวันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไต้หวันได้เข้าสู่ระบบการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงครับถือเป็นจุดปฏิรูปประชาธิปไตยที่ทำให้พรรคอื่นๆจากก๊กนอกจากก๊กมินตั๋งเข้ามามีบทบาทในการบริหารไต้หวันด้วย ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับหลี่เติ้งฮุ่ยผู้เคลื่อนไหวสนับสนุนให้ไต้หวันเอกราชเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งครับ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลปักกิ่งเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเองครับประเด็นของไต้หวันและความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นการค้าขายอาวุธระหว่างกัน การเดินทางไปเยือนสหรัฐของหลี่เติ้งฮุ่ยหรือการยอมรับความช่วยเหลือจากนานาชาติมักจะเป็นตัวจุดประกายและสร้างความไม่พอใจให้กับปักกิ่งอยู่เสมอท่ามกลางการยืนยันของจีนว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน ปัจจุบันนะครับมีเพียง สิบห้า ประเทศเท่านั้นที่รับรองว่าไต้หวันเป็นจีนที่แท้จริงขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองยังคงมีการปะทะให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับซึ่งในการเมืองภายในของไต้หวันเองหลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีทางตรงแล้วนะครับพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งปัจจุบันเน้นนโยบายเป็นมิตรกับรัฐบาลปักกิ่งและพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าซึ่งสนับสนุนความเป็นประชาธิปไตยไปจนถึงบางส่วนที่ปฏิเสธการรวมไต้หวันกับจีนต่างผลัดกันชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอยู่เสมอครับ จนกระทั่งปี สองพันสิบหก ครับไฉอิงเหวินจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าเอาชนะก๊กมินตั๋งเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกและครองตำแหน่งไว้ได้อีกครั้งในการเลือกตั้งเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งไฉอิงเหวินเองนะครับก็ชูนโยบายคงสถานะของประเทศไต้หวันไว้ยินดีมีความสัมพันธ์กับจีนหากจีนเคารพอธิปไตยและการเลือกตั้งของไต้หวันรวมถึงเธอยังมีท่าทีสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลจีนในฮ่องกงทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาครับความสัมพันธ์ของจีนและไต้หวันยังคงระหองระแหงระหว่างกันอยู่ ซึ่งในการแก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับก็แสดงให้เห็นถึงการเมืองระหว่างจีนและไต้หวันที่ทางไต้หวันได้ระบุว่าได้ส่งคำเตือนไปยัง ดับเบิลยู เอช โอ แล้วถึงโรคระบาดนี้ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นยังไม่ระบาดอลังการเลยนะครับว่ามีโรคหลุดออกมาจากประเทศจีนครับแต่ ดับเบิลยู เอช โอ ไม่ได้สนใจคำเตือนของไต้หวันซึ่งจีนก็ออกมาบอกให้หลายๆประเทศยอมรับการตัดสินใจของ ดับเบิลยู เอช โอ รวมถึงยังคัดค้านกระแสสนับสนุนที่ต้องการให้ไต้หวันร่วมประชุม ดับเบิลยู เอช โอ ครับโดยอ้างถึงนโยบายจีนเดียวและยังตอบโต้ไต้หวันด้วยว่าอย่าทำให้เกิดประเด็นทางการเมืองขึ้นด้วยเรื่องนี้ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะฮะไต้หวันเป็นประเทศแรกด้วยครับครับที่ค้นพบว่ามีการระบาดของโควิด สิบเก้า ออกจากประเทศจีน แต่ไต้หวันกลับถูกเพิกเฉยด้วยเหตุเพราะว่าจีนพยายามขัดขวางสถานะของไต้หวันอยู่ตลอดเวลานั่นเองฮะ แม้ว่าห้องแม้ว่าไต้หวันเองนะครับจะมีการปกครองรัฐธรรมนูญรวมถึงการเลือกตั้งที่แตกต่างจากจีน และฮ่องกงเองจะมีการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่มีการคืนเกาะแต่แต่นโยบายจีนเดียวของจีนครับก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นนโยบายสำคัญรวมถึงความพยายามในการสร้างเอกภาพ ในดินแดนอื่นของจีนด้วยซึ่งสำหรับฮ่องกงนั้นนะครับการชุมนุมที่ลากยาวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ยังถือว่าไม่ได้ยุติดีนะฮะถึงแม้ว่าแกนนำจะถูกจับเข้าคุกไปแล้วก็ตาม แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสที่เกิดขึ้นครับทำให้การรวมกลุ่มชุมนุมหายไปแต่ถึงในระยะเวลาอีก ยี่สิบแปด ปีครับซึ่งภายใต้สัญญาหนึ่งประเทศสองระบบจะสิ้นสุดลงก่อนที่จะมีการรวมตัวกับจีนคาดว่าเราคงจะได้เห็นการต่อสู้ของชาวฮ่องกงที่ออกมารวมกลุ่มเรียกร้องเอกราชไปจนถึงการอาจเกิดการปะทุรุนแรงขึ้นอีกครั้งก็เป็นได้นะฮะแต่ถึงอย่างนั้นครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นไปได้ยากครับจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จีนจะยอมให้เอกราชแก่ฮ่องกงเพราะอาจเกิดการเรียกร้อง จากดินแดนอื่นๆเช่นเดียวกันที่ยังคงพิพาทกับจีนอยู่เพียงแต่ไม่ได้มี action มากเท่ากับฮ่องกงและที่และไต้หวันอย่างกรณีของทิเบตและซินเจียงอุยกูร์ซึ่งจะส่งผลต่อความมั่นคงและเอกภาพของจีนนะครับรวมไปถึงมีการมองว่าถ้าจีนพัฒนาความเป็นอยู่และเศรษฐกิจให้ฮ่องกงดีแล้วแก้ปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนได้ความต้องการเรื่องประชาธิปไตยอาจจะลดลงไปด้วยก็เช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้เป็นทัศนคติของรัฐบาลที่ปักกิ่งและและคนจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะ ด้านไต้หวันเองยังคงยืนยันหนักแน่นครับว่าพวกเขาไม่ใช่จีนครับและคนรุ่นใหม่เองก็มีแนวโน้มที่จะต่อต้านนโยบายจีนเดียวมากขึ้นเรื่อยๆทั้งจากโพลในไต้หวันเองยังพบว่าชาวไต้หวันมีความรู้สึกว่าตนเป็นชาวจีนน้อยลงครับและโพลล่าสุดยังพบว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ชาวไต้หวันมองว่ารัฐบาลจีนไม่เป็นมิตรต่อรัฐบาล เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และต่อชาวไต้หวันเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นครับก็เหลือประเทศที่รับรองในปัจจุบันเพียงแค่ สิบห้า ประเทศเท่านั้นครับที่รับรองว่าไต้หวันเป็นประเทศจริงๆและและระยะหลังเองก็มีประเทศที่ตัดสัมพันธ์กับไต้หวันอยู่เรื่อยๆดังนั้นความท้าทายของไต้หวันในอนาคตคือการรักษาสถานภาพของไต้หวันดังเดิมไว้ให้ได้ครับ ข้อถกเถียงเรื่องจีนเดียวระหว่างจีนฮ่องกงและไต้หวันก็ยังคงเป็นประเด็นให้ติดตามต่อไปครับซึ่งปัจจุบันในฮ่องกงและไต้หวันเองก็ยังคงต่อสู้เพื่อปกครองตัวเองอยู่ต่อเนื่องขณะที่จีนเองก็ไม่มีท่าทีที่จะยอมผ่อนปรนหรือยอมประกาศเอกราชให้ทั้งคู่แต่กลับหนักแน่นในนโยบายจีนเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาเสนอตอนนี้คงยังไม่สามารถฟันธงนะฮะสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะฮะ และเราก็คงยังต้องมองสถานการณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับตอนนี้ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ครับที่เหลือก็ แล้วแต่คุณจะมองแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของเราด้วยทั้งในพอดแคสต์และใน YouTube Channel ซึ่งยังคงมีเรื่องราวดีๆที่จะมานำเสนอต่อกัน สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ